สวัสดีทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่อ้น S Channel กันอีกครั้งผมสำหรับวันนี้เราอยู่ในช่วง Workout Series ผมกับ 5 ท่าสร้างกล้ามอกแบบปังๆนั่นเองผม bodyweight นั่นเองผม ก็คุณไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นผม มีแค่ร่างกายคุณเท่านั้นก็มาสร้างกล้ามไปด้วยกันนั่นเองผม โอ้ยผม แต่ว่าก่อนเริ่มวิดีโอนี้ผมทุกท่านรู้อยู่แล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันก่อนผม แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ ใครที่เข้ามาช่องนี้ผม อย่าลืมกด subscribe อยากจะออกกำลังกายไปด้วยกัน อยากจะดูการเดินทางในช่องนี้ก็ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่ผม สุดท้ายผม ใครอยากจะชวนเพื่อนมาสร้างหุ่นไปด้วยกัน และไม่อยากสร้างหุ่นไปคนเดียวผม อย่าลืมแชร์กันไปให้ผม ถ้าคุณพร้อมแล้วผม ไปกัน มาสู่โปรแกรมออกกำลังกายครับผม โปรแกรมออกกำลังกายมี 5 ท่านั่นเองครับผม พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันดีกว่าครับผม ท่าแรกคือท่า Clapping push up นั่นเองผม หรือว่าการวิดพื้นกระโดดมาแล้วตบนั่นเอง ท่าที่2ครับคือท่า Wide push up นั่นเองผม ท่าที่ 3 คือท่า Diamond push up นั่นเองผม ท่าที่ 4 คือท่า Standard push up นั่นเองผม ท่าที่ 5 คือท่า planche push up นั่นเองผม โอเคครับผม สิ่งสำคัญนะผม อย่าลืมเตรียมน้ำให้พร้อมผม เตรียมผ้าให้พร้อมผม วันนี้เราจะไปเหงื่อออกกันนะผม พร้อมแล้วก็ ไปกันครับผม มาสู่ exercise ที่ 1 ของเราครับผมท่า Clapping push up นั่นเองผมคือการดันตัวขึ้นมาแล้วก็เอามือกระโดดตบนั่นเองผมไม่ใช่แบบดันตัวขึ้นมาแล้วก็เอามือตบนั่นเองผม การวางแขนของท่านี้ผมเราจะวางแขน แบบท่า standard push up นั่นเองผม แล้วก็ วิดพื้นลงไปแล้วดันออกมาให้ใช่สุดที่เราสามารถที่จะกระเด้งตัวขึ้นมาได้นี่ผมแล้วก็ตบมือนี่ผม ท่านี้ผมเล่น6ถึง8ครั้งครับผม4เซตนั่นเองครับผม พร้อมแล้วก็ลุยกัน ท่าที่ 2 คือท่า wide push up นั่นเองผม ท่านี้ผมคล้ายๆท่า standard push up นั่นเองผม แต่ว่าเราจะกางแขนมากกว่าปกติเพิ่มอีกมาประมาณ 20-30% นั่นเองผม เพื่อให้เราสามารถวิด กว้างได้นั่นเองผม ท่านี้ผมเล่น 10 ถึง 12 ครั้ง 4 เซตครับผม สิ่งสำคัญคือการลงเกือบให้สุดครับผม แล้วดันขึ้นมา เกือบให้สุดนั่นเองผม ท่าที่3ผมคือท่า เพชร push up นั่นเองผมหรือว่าท่า Diamond push up นั่นเองผมหรือท่าวิดพื้นใช้แขนแบบใกล้ชิดกับหน้าอกนั่นเองผมท่านี้ผมคุณสามารถวางเป็นสามเหลี่ยม หรือว่าคุณอยากจะวางมือชิดอย่างนี้ก็ได้นั่นเองผมอันไหนที่เหมาะกับคุณแนะนำว่าให้ลองทำมันดูก่อนนะผมท่านี้สิ่งสำคัญคือการบีบหน้าอกให้เข้ากันตอนเราขึ้นมานั่นเองผม ท่านี้ผมเล่น 8-10 ครั้งครับผม 4 เซตนั่นเองผมสิ่งสำคัญนะผมอย่าลืมโฟกัสในการตอนที่เราดันตัวขึ้นมาแล้วเกร็งหน้าอกไว้นี่ผม สี่ครับท่า standard push up นี่ผมเป็นท่าที่เบสิกที่สุดที่ คุณควรจะออกกำลังกายคือท่านี้นี่ผม ช่วยในการทั้งสร้างกล้ามอกช่วยในการทั้งสร้างไทเซปนั่นเองผมและ ช่วยในการทำให้ท้องเราแบนราบด้วยผมโอเคผมท่า push up นั้นเป็นท่าที่คุณจะใช้มัดกล้ามเนื้อหลาย ๆ ส่วนนั่นเองผมพร้อมกันนั่นเองผมท่านี้ผมเล่น 8-10 ครั้งครับผม 4 เซตครับผมสิ่งสำคัญนั่นเองผมอย่าลืมโฟกัสในการวิด ลงและวิดขึ้นมานั่นเองผม สุดท้ายผมท่า Pretzel Push Up นั่นเองผมท่านี้ผมเป็นท่าที่เป็น street workout ประมาณหนึ่งหรือว่า calisthenics หรือว่าการเล่นคล้ายๆยิมนาสติกนั่นเองผม เป็นท่าที่เอาไว้ฝึกที่คุณสามารถทำท่า Pretzel นั่นเองผมก็คือท่าตัวตรงนั่นเองผมเฮ้ยผมท่านี้ผมเล่น 10 ถึง 12 ครั้ง 4 เซตผมท่านี้เราจะไม่วางแขนเหมือน push up ปกติผมแต่ว่าเราจะเปิดปลายมือออกไปข้างๆครับผมแล้ววางให้ชิดใกล้ลำตัวประมาณหนึ่งครับผมแล้วก็วิดลงไปนั่นเองผม โอเคผม พร้อมแล้วก็ ลุยกัน โอเคผมก็จบไปกันแล้วกับ 5 ท่าสร้างกล้ามอกแบบปังๆครับผม บอกเลยว่ากล้ามอกแน่นเปรี้ยแน่ๆนะครับผมโอเคผมก็สำหรับใครที่ enjoy กับวิดีโอนี้ผม แล้วก็คุณชอบท่าไหนสามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ หรืออยากจะให้ผมทำโปรแกรมอะไรเพิ่มก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้อันนี้ผมแต่ว่าถ้าคุณ love และไลค์วิดีโอนี้จริงๆผมและ enjoy กับวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะผม และใครที่เข้ามาใหม่ใครที่อยากจะมา สร้างหุ่นไปด้วยกัน อยากจะจากติดตามช่องนี้และเดินทางไปด้วยกัน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอเด็ดๆ แล้วก็ใหม่ๆ สม่ำเสมอนะครับผม สุดท้ายผม อย่าสร้างกล้ามคนเดียวผม พาเพื่อนคุณมาออกกำลังกายไปด้วยกัน แชร์ไปนะครับผม แล้วเราเจอกันใหม่ครับผมกับคราวหน้าผมกับการสร้างกล้ามเนื้อแบบ bodyweight อันนี้ผม แล้วเราเจอกันใหม่ผม See you ผม Stay safe ผม Stay healthy แล้วก็ Stay lean ไปด้วยกันนะผม Peace ผม